สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม วันนี้เรามาเล่นดาบซันดี้ซันไดอะไรแม่งไม่รู้นะครับ ซึ่งอยู่ในแอสซาซินอีกแล้ว มันค่อนข้างจะสบายอยู่นะ เล่นดาบที่กระจอกบวกกับผลประตูเนี่ย เพราะมันหนีได้ตลอดไง มันสบายตรงนี้แหละ ก็เดี๋ยวเรามาลองดู skill ของไอ้ดาบนี้กันนะครับ โอ้แค่ท่า pose คือแบบ เนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันจะหมุนเพื่ออะไรนะครับ คือผมไม่เคยลองไปสู้กับคนนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันหมุนเพื่ออะไร แต่เนี่ยผมว่าโอเคอยู่ skill X อะมันมันมันมีประโยชน์อยู่แต่อันเนี้ยมันหมุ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 นเออคงจะหมุนโดนแล้วเนาะวันนี้เนี่ยปิ้วโดนมั้งเอ้ยเฮ้ยโดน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 ได้ไงวะอ๋ออ๋อผมผมเข้าใจแล้วทำไมถึงโดนโหแล้วไอ้ skill นี่มันใช้ยังไงเนี่ยโดนด้วยนะ ตายนั่นน่ะโซนเนี้ยเอาหายหายไปไหนวะปิ้วนี่มันดูดไม่โดนได้ยังไงวะไอ้ skill เนี้ยมันใช้ยังไงวะเนี่ยมันต้องหมุนอย่างนี้เหรอมันมาซบแหละเอามันหายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนู้นมึงก็มาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้วตาย
You're good.
โอ้โหโห skill อะไรเนี่ยไอ้ skill Z นี่มัน <laughs> เดี๋ยวลองใช้กับมอนด่วนเผื่อมันมีประโยชน์สักนิดนึงก็ยังดีเอาลองดูนะครับเอาดีเข้าสี่ร้อยไอ้นี่เข้าสี่พัน <laughs> บ้าแบบโคตรแรงเลยไอ้ skill Z เข้าสี่ร้อยเกินไปเปล่าต้องหมุนหรือเปล่าต้องหมุนให้โดนหรือเปล่าเอ้ยเฮ้ยสี่พันเจ็ดเฮ้ยทำไมมันแรงจังวะเดี๋ยวสเกลนี้เข้าไปดิสี่พันสี่โหเป็นดาบที่แบบแรงมากนะครับชึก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 โอ้โหไม่เบานะเนี่ยโอ้ยลำบากลำบนเหลือเกินเออตายเหอะคือผมเอาเอาตรงนะผมแทบจะไม่อยากใช้ skill Z เลยอะเป็นเป็นไปได้ผมไม่อยากจะใช้เลยดีกว่ามึงเอาออกไปเลยนะไอ้ skill เนี่ยโหหาจังหวะใช้คือใช้ทีไรนี่ปวดหัวทุกทีแต่ดาบมันก็ดีอยู่นะเห็นปะมีขาวตัดด้วย คือถ้าเกิดดาบนี้ให้คะแนนผมคงจะให้เอ่อ แค่ประมาณเอ่อเจ็ดนะครับ คือดาบทุกดาบเนี่ยผมจะให้คะแนนสูงก็ต่อเมื่อมันมี skill หนี skill หนีเนี่ยควรจะมีเลย เพราะว่าการโดนรุมกระทืบใน Blox Fruits เนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แล้วก็ skill ตามเนี่ยก็คือ skill หนีแหละ ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ คือการไล่ตามเพื่อล่าค่าหัวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แค่นั้น เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้มันต้องมีของมันต้องมี มันจะไม่มีไม่ได้ มารีนสองตัวซะด้วย มา มานี่มา โอ้โห โดนใครบ้างเนี่ย ขวด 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 เอา เอา อยู่นิ่งๆ เสร็จโจรนี่ อ่ะ เลเวลมันน้อยเกินอ่ะ เอามึงนี่แหละมา เอามึงนี่แหละมา มึงอยู่ไหนเนี่ย แต่ว่า skill ปาฏิหาริย์ของดาบนี้เลยก็คือ skill X นะครับ เพราะว่ามันดาบมันใหญ่อะ โอกาสโดนนี่คือแบบ ขวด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  ปิ้ว เห็นว่าโอกาสโดนดาบนี่คือแบบ แทบจะแบบเยอะมาก skill มันกว้างเอาง่ายๆประมาณนั้น โอ้ยแม่งไม่โดนเลย บอกโดนแต่ไม่โดน skill มันกว้างเห็นไหมกว้างนะเนี่ย นี่จะเปิด พี วี ที ทำไมเนี่ยไปละ อะไรนะ คือค่ามันก็ไม่ได้ค่าหัวอยู่ดีอะเรียบร้อย โดนปาดไป หนีได้ตลอดนะอย่าไปกลัว พอใกล้ตายค่อยหนีเอาก็ได้ไม่มีปัญหา คือเล่นคอมโบอื่นมันตายกันไปแล้วเนี่ย ตุ้มอัดเข้าไปอีกหนึ่งดอก โอเคครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนดาบดีกว่าผมรู้สึกรำคาญไอ้สองตัวนี้ขึ้นมาละ ขอเป็นฮาวาคิรินะครับโอเคมันตามมาด้วย เดี๋ยวจุกตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นปัญหานะ เลขผลประตูต้องจุกให้เป็นนะแค่นั้นโอเคเนี่ยจุกได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนดาบต่อนะครับ เราเล่นเป็นทูชิตะ เอา ออกเกม ออกเกมไปซะละ เรียบร้อยนะครับอดล้างแค้น อดล้างแค้นสงครามเลือดพันปีเปลี่ยนดาบกลับรออะไรล่ะลูกี้โอเคเปิดฮาคิละ หาล่าเกาะนี้เลยมีบ่อมีบ่อ ไม่มี เอ่อวันนี้มันเป็นตอนเช้านะผมเล่นอยู่เวลาตอนเช้า โอกาสเจอโปรนี่ไม่รู้จะเท่าไหร่นะเจอแต่เด็กกระโปรงเอาตรงๆมา แต่ดีนะไม่ได้เป็นเซิร์ฟไทยอ่ะ รู้สึกดี เล่นเซิร์ฟไทยทีไรนี่คือแบบ อ่าดี เฮ้ยมีคนจะวิ่งมาทางนี้เอ้าไม่ใช่นี่ วิ่งออกวิ่งออก เป็นไปได้ผมจะกดเขา กดเขาลงน้ำ กดลงอีก กดลงอีกแค่นั้นจบมันเป็นพระไงทุกคนจะให้ผมเอาซันดี้ซันไดแบบไล่หวนเหรอยาอ่อนเหนื่อยเปล่านะครับฆ่าพระโดยการใช้ไอ้เนี่ย เหนื่อยเหนื่อยจริง คือเป็นไปได้ผมอยากจะไล่ฆ่าอะไรอะ คือเราไม่ได้หิวข้าวหัวขนาดนั้นไงเข้าใจปะแบบ จะฆ่าก็ได้ไม่ฆ่าก็ได้ คำว่าโดนไม่มีในสายเลือด รันเนอร์มา มามา หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง มามามา มาอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนมาก่อน มาก่อนแป๊บหนึ่งเอาออกเกม ทรงนี้อีกแล้วทรงนี้อีกแล้ว เฮ้ยหัวร้อนว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราหาล่าคนอื่นด้วยไอ้ดาบในตำนาน ซันดี้ซันไดซันอะไรไม่รู้อยู่ไหนวะโอเคนี่ ไม่ไม่น่าเกิดมาเป็นคนที่แบบชอบสู้สุดฝีมือเลยกู เฮ้ยลืมเปลี่ยนเป็นประตู โอเคมีคนอื่นมายุ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนดาบก่อนนะเพราะแบบเนี่ยสถานการณ์มันไม่ได้แล้วอ่ะเห็นปะสถานการณ์แบบมันแย่คือมันแย่ เราไม่ถนัดซันไดอ่ะ ทูชิตะแล้วกันง่ายดีโซ่แบบนี้ โอ้โหเขากำลังสู้กันอย่างดูเดือด ไปยุ่งดีกว่าเพราะมันก็ยุ่งเราก่อนอ่ะ อืม เรียบร้อย เขาเรียกว่า double kill แถวบ้านเรียก ไปไปเปลี่ยนดาบต่อ โคตรเกลียดเลย ไอ้ดาบที่ผมเล่นไม่เป็นเนี่ย คืออีกสักพักเราคงต้องเล่นคาตานะจากโลกหนึ่งอ่ะ ต้องปวดหัวแค่ไหนอ่ะ สอง skill น่าจะเข้าสักสองพันนะ ถ้าจะไม่ผิด อภินิหารความแรง แบบแรงไม่หยุด <coughs> โอเคครับทุกคนมีคนสู้กันอยู่ตรงนู้น ซึ่งเราไปยุ่งดีกว่า เปิดเปล่าไม่เปิด สู้กับพระเนี่ยนะ เปิดเปล่าพระ มึงไม่น่าเปิด มึงไม่ควรเปิดพระ ไม่อยากสู้กับพระเลยอะ ปิดหาคีย์แป๊บ ไม่ ไม่อยากสู้กับพระเลย ใครบอกดาบไม่มีผลต่อการต่อสู้ โคตรมี นี่ไง เราตายได้เลยเนี่ย เดี๋ยวขออยู่ที่โล่งๆกัน เดี๋ยวแตก มันน่าจะเป็นพระสายผลแหละทรงเนี้ย ผมมีแมกมามาอีก ป๊บ เรียบร้อย โดนใครไม่รู้ แต่อย่าโดนแมกมานี้แล้วกัน มันจ้องจะเล่นผมอยู่เนี่ย ก็คลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มันอาจจะเป็นคลิปแบบปัญญาอ่อนน่ะ คือตรงๆคือผมเล่นไม่เก่งนะครับ คือมัน มันมีไม่กี่ดาบอะที่ผมเล่นและถนัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาล่าผลก่อนครับ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ก่อนที่ใกล้ที่สุดก็คงจะเป็นนั่นอะ คือดาบที่ผมเล่นอะมันเป็นดาบที่ไว้สำหรับล่าค่าหัวทั้งนั้นนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นแบบไปทุกดาบไง มันเป็นดาบแบบฮิตติดเทรนที่เขาเอามาล่าค่าหัวกันนั่นแหละ มัน มันเล่นง่าย แล้วมันก็สามารถล่าได้ง่ายด้วยนะครับ ก็เลยเล่น คือใครมันจะแบบทนเล่นอะไรที่ลำบากเพื่อล่าค่าหัววะ นึง มันอยู่ไหนเนี่ย ทางนี้ โอเค ถูกทางละ อีกหกสิบเมตร M ก็คือเมตรนะครับ K ก็คือกิโล เวลามีคำว่า เค เอ็ม ก็คือกิโลเมตร นี่สาระศาสตร์สัสซ่า แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย G ก็คือกรัมนะ เวลามี มีตัว K อยู่ข้างหน้าก็แปลว่ากิโลกรัม อือหือ ความรู้นะครับ กดไลค์ ความรู้ขนาดนี้ละ แม่งนานๆทีจะมี โคตรมั่วเลย เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว รูปทรงคล้ายๆกับผลกิโล แต่ไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นผลฟินิกซ์ หยอก กิโลก็กิโลแล้ววะ โอ้ my god